แจ็ค แฟนฉัน เผย ‘ใบหม่อน เหมือนแม่ทำให้เป็นผู้ใหญ่มากขึ้น รับเลิกเที่ยวเลิกเถียงแฟน เลิกมาสายหันมาดูแลตัวเองจากแต่ก่อนไม่ชอบอาบน้ำ ความรักเป็นพลังขับเคลื่อนมนุษย์ชั้นดี ผลักดันให้คนคน หนึ่งสามารถลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นได้ในหลายๆด้าน เมื่อวันที่ 29 สิงหาคม 2566 แจ็ค แฟนฉัน หรือแจ็คเฉลิมพล ทิฆัมพรธีรวงศ์ ไปออกงานแถลงข่าวเปิดตัวซีรีส์ออริจินัลไทยเรื่องแรก ภารกิจฮาแหกเกาะ Comedy Island และได้ให้สัมภาษณ์อัปเดตเรื่องชีวิต ผลงานการแสดงรวมไปถึงเรื่องชีวิตรักสุดแฮปปี้กับ ‘ใบหม่อน กิตติยา จันดี แฟนสาวหน้าสวยที่ยอมรับว่าผู้หญิงคนนี้เป็นเหมือนแม่คนหนึ่ง ที่ทำให้ชีวิตดีขึ้นมากจนตอนนี้หันมาเปลี่ยนแปลงตัวเอง หยุดเที่ยวหยุดมาสาย โดยเฉพาะเริ่มอาบน้ำบ่อยขึ้นแล้ว แจ็ค แฟนฉันยกให้ ‘ใบหม่อนเป็นผู้หญิงที่เข้ามาเติมเต็มชีวิตลูกผู้ชายขี้เหงาคนหนึ่ง ตั้งแต่มีเขาในชีวิตตัวเองก็เริ่มเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น ถึงแม้ฝ่ายหญิงจะใช้วิธีการด่ามากกว่าการพูดหวานหวานแต่ก็ไม่ทำให้แจ็คโกรธแต่อย่างใด กลับมองว่าเป็นความหวังดีมากกว่า แจ็คตอบคำถามเกี่ยวกับการมี ‘ใบหม่อนเข้ามาในชีวิตว่า คนนี้ดีครับ ด้วยความที่ผมเป็นลูกคนเดียวเลยขี้เหงา และเขาดีครับ เขาชอบด่าเราทำให้ผมเป็นผู้ใหญ่ คือผมเป็นคนชอบมาสายผมชอบมองว่าการมารอนานมันเฉา เราไม่ได้เรื่องมากกับงานนะ เราไม่ได้เลทอะไรแต่ไม่อยากมารอนาน เขาจะบอกว่าไม่ได้นะ และต้องอ่านบทมาด้วย ผมไม่เคยอ่านบทก็ต้องอ่านเขาก็ด่าผมด้วยเขาบอกให้เราเป็นคนตรงต่อเวลา อยากให้เราดูเป็นผู้ใหญ่ เขาก็ทำให้เราใช้เงินให้ประหยัด ผมชอบซื้อของเล่นเขาก็บอกว่าทำทีละอย่างสิ เขาเป็นคนแรกที่ทำให้ผมหยุดเที่ยว แม้ว่าเขาจะด่าแต่ผมรู้ว่าเขาหวังดี เลยโอเค นอกจากนี้แจ็ค แฟนฉันได้พูดถึงความเป็นแม่ของ ‘ใบหม่อนแฟนสาวว่าทำให้ตนเริ่มใส่ใจความสะอาดมากขึ้น จากที่แต่ก่อนเป็นคนไม่ชอบอาบน้ำ ปกติผมเป็นคนไม่ค่อยอาบน้ำเขาก็จะบอกว่าให้เราดูแลเรื่องความสะอาดหน่อย ทำให้เราหยุดอะไรที่ไม่ดีหลายอย่าง อย่างไรก็ตามสำหรับความรักครั้งนี้ก็ยังมีอุปสรรคอยู่เล็กน้อยเนื่องจากมีคนมองว่าแจ็ค แฟนฉันและ ‘ใบหม่อนต้องการสร้างกระแสให้ตัวเอง ในขณะที่ด้านแจ็คมองว่าเป็นเรื่องปกติสำหรับเขามาก ตนไม่ได้สนใจเลยด้วยซ้ำความคิดคนไม่มีถูกมีผิดทั้งนี้อยู่ที่ใครจะมองมากกว่า ผมว่าเป็นเรื่องปกติที่ใครจะมอง ผมไม่ได้สนใจเลยครับ และเขาก็ไม่ผิดที่จะมองแบบไหน และจริงๆเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไง ส่วนเรื่องการแต่งงานและการสร้างครอบครัวแจ็คให้คำตอบว่าให้ความสำคัญกับปัจจุบัน เพราะมองว่าวันหนึ่งก็คนรักกันก็อาจเลิกกันได้ ไม่ได้มองเรื่องนั้นเลยครับ เราเห็นรุ่นพ่อแม่เราแต่งงานกันมีลูกนานๆไปวันหนึ่งอาจจะเลิกกันได้ มันไม่มีอะไรแน่นอนแล้วแต่คนเลยสุดท้ายผมว่ามันอยู่ที่ความสะดวกใจและสบายใจของแต่ละคน ผมมองที่ปัจจุบัน นานเข้าความรักของทั้งคู่ก็ยิ่งดูลงตัวไปซะหมด แจ็คถึงกับพูดเองเลยว่ารักครั้งนี้ทำให้ชีวิตดีขึ้นจริงๆที่เข้าว่ากันว่า ผู้หญิงเวลารักใครจะชอบทำตัวเหมือนแม่ ก็ไม่น่าเกินจริงเลยนะเนี่ย